อันนี้สถานีกุ้งเต้นนะคะ นี่กุ้ง แม่ค้าปรุงรสหน่อย เอาแซ่บๆเลยนะคะ อืม อืม แล้วใส่กระปุกแล้ว อืม ได้แล้วกุ้งเต้นนะคะ แซ่บๆเลย เดี๋ยวลองชิมดูซิ อันนี้แม่ค้ามีผักมาให้ด้วยนะ ผัก นี่ไง มีผักมาแอมด้วยนะ กุ้งดีดปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลย
นี่ค่ะดูก่อนได้นะคะ มีโรตีมีเคบับค่ะ ชาชักก็มีนะคะ โรตีชาชักค่ะ
อ๋อ มีกระบับ อันนี้ร้านแรกเลยนะคะ ข้างหน้าตลาดเลย
โรตีชาชักนะคะ
นี่นะคะ คืนนี้อยู่ที่ใหญ่มากมาร์เก็ต ริมหาดจอมเทียนนะคะ หรือว่าเขาจะเรียกกันว่าตลาดต้นตาลนะ ตอนนี้เริ่มมีดนตรีบรรเลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรทานบ้าง ให้ร้านแรกนะคะ งานขนมปังนะคะ มีหลายอย่างเลย ร้านขนมปัง กับทุเรียน ทุเรียนสวยมากเลยนะคะ ใส่กล่องไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ร้านยำ มีไก่ทอด ร้านนี้มีหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกหอยอะไรคะพี่
หอยเชลล์ค่ะ
อันนี้หอยเชลล์ใส่ใส่เนยใช่ไหม
ใส่ชีส
อ๋อใส่ชีสนะคะ น่าทานมากเลยนะ ปลาหมึกก็มีหลายอย่างนะคะ นี่ซี่โครงหมูบาร์บีคิว โดนัทขนมหวานนะคะร้านนี้ ข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ถั่วต้มร้อนๆเลยนะคะควันขึ้นเลย อันนี้ถั่วต้มร้อนๆเลย ร้านนี้มีชีส นี่ของหวาน ข้าวเหนียวมะม่วง มีร้านกุ้งเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีปลาด้วย ปลาซาบะ น่ากินทุกอย่างเลยนะคะ นี่น่ากินมากเลยแซลมอน แซลมอนกุ้ง มีร้านยำ นี่ปิ้งย่างหม่าล่า นี่น่าทานมากเลยนะคะ มีทะเลดอง นี่น่าทานทุกอย่างเลย
เอาตำปูปลาร้าหนึ่งแล้วก็ตำแตงหนึ่ง
มีไก่ซอสเกาหลีมีหลายอย่างเลยนะคะ
เอาไหมเนี่ยกินไหม ก่อนได้ค่ะปลาหมึกไข่เลยนะจ๊ะ
แล้วแต่ น่าทานมากเลยนะคะปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลย มีร้านซูชิ มีซูชิร้านนี้มีหลายหน้ามากเลยนะ น่าทานมากเลย
ปูม้า นึ่งปูม้าไข่ไหมจ้า ต้มยำตำมีจ้า
โอ้อันนี้ร้อนๆเลยนะคะร้านนี้
อาหารตามสั่งก็มีจ้า
ควันขึ้นเลย
และสามชุดค่ะลูกค้า
ในร้านสเต็กนะคะ นี่บาร์บีคิว สถานีลาบ